เกิดอะไรขึ้น นุศราต้อมคำโพสต์เดือดกลางโซเชียลซัดแฟนวอลเลย์บอลไทย บางคน เกิดอะไรขึ้น นุศราต้อมคำโพสต์เดือดกลางโซเชียลซัดแฟนวอลเลย์บอลไทย บางคน ยังโชว์ฟอร์มได้เป็นอย่างดีสำหรับ ซาร่า นุศราต้อมคำ มือเซตสาวไทยหนึ่งในตำนวนเจ็ด เซียนวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยที่ได้ไปโลดแล่นในเวทีลีกสหรัฐอเมริกา ก่อนจะคว้ารางวัลผู้เล่นทรงคุณค่า หรือ เอ็ม วี พี ครั้งที่หกไปหมาดหมาด อีกทั้งนุศราต้อมคำยังเป็นคนไทยคนแรกติดทีมแห่งปี สองพันยี่สิบสาม วอลเลย์บอลลีกอเมริกาอีกด้วย ทว่าหลังจบการแข่งขันวอลเลย์บอลลีกอเมริกา เอ ยู วี บี สัปดาห์ที่ ห้า นัดสุดท้ายซึ่งทีมลินเนฮาน สีส้ม ของนุศราต้อมคำมือเซตวอลเลย์บอลหญิงไทยแพ้ทีมเอ็ดมอน สีเหลือง ศูนย์ถึงสาม เซต ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า สิบเก้าถึงยี่สิบห้า และ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า โดยบทสรุปวอลเลย์บอลลีกอเมริกา สองพันยี่สิบสาม แชมป์ตกเป็นของลีอาเอ็ดมอนที่ทำได้ทั้งหมด สี่พันสามร้อยสิบสาม ขณะที่แชมป์เก่าอย่างเดลาครูซหัวเสาทีมชาติโดมินิกันจบอันดับ หก ของลีก ด้านนุศราต้อมคำจบอันดับ สิบสาม ได้ทั้งหมด สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า คะแนนแบ่งเป็นคะแนนชนะ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ แต้ม คะแนนจากผลงานส่วนตัว เก้าร้อยแปดสิบเก้า แต้ม และคะแนน เอ็ม วี พี หนึ่งร้อยแปดสิบ แต้มแบ่งเป็น เอ็ม วี พี หนึ่งต่อหนึ่งครั้ง หกสิบ คะแนน เอ็ม วี พี สอง สองครั้ง สี่สิบ คะแนน และ เอ็ม วี พี สามต่อสามครั้ง หกสิบ คะแนน แต่เมื่อไม่นานมานี้โลกออนไลน์ต่างตื่นตกใจสุดๆ เพราะนุศราต้อมคำได้ออกมาโพสต์ผ่านเทรด จวกแฟนวอลบอลไทยบางคนที่แสดงพฤติกรรมไม่เหมาะสม โดยใจความระบุสั้นๆว่า ต้องเป็นคนแบบไหนถึง ดี เอ็ม ไปถามทีมล้ำเส้นไปล่ะ อย่างไรก็ตามแฟนวอลเลย์บอลไทยส่วนใหญ่คาดการณ์ว่าแฟนลูกยาง ส่งข้อความ Direct Message ไปถามทางสโมสรใหม่ของนุศราต้อมคำที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ภาพจากนุศรา สิบสาม